มาแล้วนะครับพี่ๆครับสำหรับรอก Stradic FM ในรุ่นนี้ที่ตีน้อยถ่ายให้พี่ๆได้ชม จะเป็นรอกในซีรีส์ spool ตื้นนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ C 2000 HG C 2000S C 2005S แล้วก็เบอร์ 2005S นะครับ แล้วก็ 2005S HG นะครับที่ตีน้อยได้รีวิวอยู่ตรงหน้านี้เองนะครับ ก็จะเป็นรอกงานเก็บ กระพง งานกระสูบน้ำไหล งานอาจิ งานตกหมึก นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรอก spool ตื้นที่พี่ๆนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้กับรอกคุณภาพดีๆ แบบนี้ในซีรีส์ Stradic FM ปี 2023 นะครับ นี่เลยมีเข้ามาให้พี่ๆได้เลือกใช้งานอย่างเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวตีน้อยจะถ่ายใกล้ๆ ให้พี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับพี่ๆครับกับเจ้ารอก spool ตื้นในซีรีส์ของ Stradic FM ปี 2023 อย่างที่ได้รีวิวไป การใส่สาย PE นะครับเลือกได้ตามชอบเลยนะครับ แต่ตีน้อยแนะนำนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ C 2000S ตัวนี้เริ่มต้นเลยนะครับ งานเก็บกระพง แนะนำสาย PE 0.6 สายญี่ปุ่น 150 เมตร พอดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว 2005S ตัวนี้นี่นะครับ spool ใหญ่หน่อยนะครับ body เป็นเบอร์ 2005 spool ตื้น ตัวนี้งานอาจิ งานหมึกนะครับ งานปลาวังใส่สาย 0.8 150 เมตร พอดีนะครับ นี่เลยนะครับ 0.8 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเบอร์ C 2005S นะครับ spool จะดูเล็กลงมาจากเบอร์ 2005S นะครับ อันนี้เป็น C 2005S นะครับ ตัวนี้ก็ใส่สาย PE 0.8 ได้ที่ 150 เมตรเหมือนกันนะครับ body เล็กลงมานิดนึง แต่ใส่สายความจุเท่ากันกับรุ่นพี่นั่นคือเบอร์ 2005S นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานเก็บนะครับ งานเก็บกระพง งานกระสูบน้ำไหลนะครับ ใส่สาย PE 1ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมาจะเป็นตัวในรหัสเบอร์2C 2000 HG นะครับ เป็นรหัส C 2000 HG นี่นะครับ ตัวนี้ C 2000 HG ความพิเศษก็คือเรื่องของ spool ที่จุมากขึ้น ใส่สาย PE 1.5 ได้ 150 เมตร พอดีนะครับ สายตามสเปคญี่ปุ่นรอกตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันกับตัวC 2000 S นะครับ แต่ว่าตัว spool จะลึกกว่านะครับพี่ๆ ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้กับเกมที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะรองรับกับการใส่สาย PE ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เป็นโมเดลกับงานเก็บนะครับ งานเล็กๆ ให้กับพี่ๆ ได้เลือกซื้อหาไปใช้กันกับรอก Stradic spool ตื้น FM ปี 2023 มีให้เลือกตั้งแต่เบอร์ C 2000S เบอร์ C 2005S เบอร์ 2005S 2005S HG แล้วก็เบอร์ C 2000 HG นะครับ สนใจถ้าเข้ามาสั่งซื้อสอบถามได้ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ครับ